สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้อังคารแล้วนะคะ กลางเดือน 15 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มาวันกลางเดือนรอหวยออกวันพรุ่งนี้
ค่ะ
อืม
เชิญคุณผู้ชมไปงานนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าใครที่ชื่นชอบในเสียงเพลงนะคะ แล้วก็การบรรเลงจากบทเพลงที่เราคิดถึงมาคอนเสิร์ตนี้ รับประกันว่าน่าจะร้องเพลงได้ทุกเพลงเลยค่ะ ก็มีแต่คนที่เราคุ้นเคยทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ 30 กว่าชีวิตที่เราคิดถึงนะคะ Hall of Fame Concert ค่ะคุณผู้ชม เสาร์ที่ 26 กรกฎาคมนี้ One Bangkok Forum นะคะ ทั้งพีทพีระ บอยพีชเมเกอร์ เอาจริงๆ แล้วแทบจะไม่ค่อยเห็นพี่บอยกับพี่พีทบนเวทีเดียวกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
เนาะคิดถึงเหมือนกันเนาะมีพี่โป่งหินเหล็กไฟค่ะ
เออ
พี่คิววงฟลัว ปูแบล็คเฮด1 ETC ซินซิงคูล่า จักชวินที เจเซเตอร์ซีซั่น5 เอจิรากร กบทรงสิทธิ์ ติ๊กเพรกาว อูธนาธร ต้ามิสเตอร์ทีม ฟอร์ดศพชัย พันวรการ โรสรินทิพย์ บีมจารุวรรณ ปนัดดาเรืองวุฒิ และศิลปินมากมาย ที่คุณร้องเพลงตามได้ทุกเพลงค่ะ งานนี้โดยจัดโดยสุดสัปดาห์ Entertainment AME Imaginative นะคะ Masterpiece and Co และ Half Toast บัตรราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,500 บาทเองอ่ะ ซื้อเลยคุณผู้ชมแล้วมาร่วมคิดถึงเพลงเพราะๆด้วยกันนะคะ ในไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ตอนนี้เปิดจำหน่ายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ 26 กรกฎาคม เราก็ไปรับฟังบทเพลงที่เราคิดถึงพร้อมๆกัน แล้วเขาเอามาเรียบเรียงใหม่ด้วยนะ
ค่ะ เหรอ
โอ้
ต้องไพเราะมากๆแน่เลยนะศิลปินกว่า30ชีวิตมารวมกันที่นี่แ
อืม
ค่ะ
ค่พี่กริ้งเอ่ยชื่อพี่ๆศิลปินแล้วก็นึกถึงเพลงที่เขาบรรเลงไว้
เพลงลอยมาแล้วว่าอยากฟังแล้วอ่ะ
พลาดไม่ได้นะคะกับคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ค่ะแต่ว่าเช้านี้ค่ะขยับไปที่อุบลราชธานีกันสักนิดนึงคือมันมีเหตุการณ์เพลิงไหม้ระทึกเกิดขึ้นค่ะที่โกดังเก็บของเป็นร้านทุกอย่าง20
อืม
บาท
อืม
พลาสติกทั้งนั้นเลยค่ะ
โอ้
พอไฟไหม้ลุกพลึบพลับขึ้นมาทีนี้แหละลุกลามอาคารพาณิชย์กว่า5หลังพร้อมๆกันเลยค่ะ
หน่อยคุณผู้ชมมีเรื่องไฟมีเรื่องน้ำ
ครับ
ขอกลับมาดูเรื่องไฟอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้ ไม่มีใครอยากให้เกิดกับบ้านตัวเองหรอกคุณผู้ชมกับเหตุการณ์ไฟไหม้แต่สิ่งที่แปลกคือมีภาพอยู่ภาพหนึ่งไฟทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ ควันที่ฟ้าลัดวงจรเนี่ยแหละค่ะ
อืม
โอ้โหนะพอเห็นข้าวของเสียหายหัวใจเนี่ยแทบจะสลายไปด้วยเลย
ค่ะ
เช้านี้ไปเที่ยวสวนกันหน่อยไหมคะ
ดีค่ะ
ชอบไหมคะถ้าไปสวนจตุจักรร้อนเนี่ยยังพอทนแต่ถ้าไปที่สวนยางจังหวัดกระบี่แล้วเจอตัวนี้พอเลยค่ะ
อืม สดผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 16 กรกฎาคม 2568 บ่ายโมง 50 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ครับ
รอได้เลยพรุ่งนี้มีเศรษฐีใหม่แน่ๆขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ขยับไปในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในบ้านถ้าเป็นน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราก็เลี้ยงเป็นลูกเป็นหลานเลยเนาะแต่ว่าบางคนตามต่างจังหวัดก็มีน้องวัวน้องควายบางบ้านก็รักไม่ได้ต่างอะไรกันหรอกค่ะแม้ว่าเขาจะตัวใหญ่กว่าแต่เขาก็มีชีวิตเขาก็เป็นหนึ่งสิ่งมีชีวิตที่ทำให้เรามีความสุขเหมือนกันแล้วครั้งนี้เจ้าของบอกว่าน้องควายตายไป3ตัวน้ำตาเนี่ยไหลเลยนะคะ ย้ายคอกไปยังพื้นที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อแล้วเดี๋ยวตรวจได้สาเหตุจะนำมาแจ้งให้ได้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โหนะเขาเลี้ยงเขาก็รักของเขา
เนาะ
เอาไปดูหนึ่งเหตุการณ์ที่จังหวัดสงขลาค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยมีน้องหมาน้องแมวตายพร้อมๆกัน15ตัว
อ้าว
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่โรคระบาดแต่อย่างใดค่ะแต่เป็นฝีมือมนุษย์จนหลายๆคนเนี่ยต้องออกตามหาล่าให้เจอว่าใครเป็นคนวางยาเบื่อค่ะ
ก็จะมีรางวัลให้ 10,000 บาทนะคะ
โอ้
ก็ตามล่าหาเลยนะคะถ้าหากว่าใครมีเบาะแสก็ติดต่อไปได้นะคะที่องค์กรจัดสวัสดิภาพสัตว์หรือว่า The Hope สงขลานั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ามาดูเหตุการณ์ระทึกนะเมียทะเลาะกันกับผัวทะเลาะกันอยู่บนรถเมียก็เลยโทรแจ้งตำรวจปรากฏผัวโมโหสติแตกขับรถพุ่งชนตำรวจเลยครับ
โอ้ย
ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาดใหม่รสอ่อนโยน Fresh Food Fresh Mint
งานเยอะถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ยรายได้หายแน่แต่ไม่ยุ่งยากไวไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบจบทุกเรื่องไฟฟ้า MEA e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ใหม่ผสม Alpha Sphingomyelin ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
นุ่ม นุ่มเข้มข้นเข้าเนื้อรสดีเมนูพะโล้สูตรเข้มข้นเครื่องพะโล้มาครบอร่อยหมูนุ่ม จบจึ้งที่ซองนี้
หินหรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง S26 Omega Plus
ลักกี้นากา นาคาจตุมงคล
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชอบครบชอบคุมทรงไว้ชอบครบชอบคุมทรงไว้ครบคุมทรงไว้ชอบที่ชอบปีครบคุมทรงไว้ชอบคุมถูกชัวร์ทรงไว้ทั้งเลยพรุ่งนี้ครบคุมทรงไว้ชอบที่
วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ซื้อเลยที่
หินหรือว่า
ประโยชน์เต็มกล่อง S26 Omega Plus
6:08นะครับคุณผู้ชมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามีอุบัติเหตุซ้ำซ้อนเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีคือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่แล้วบนถนนนครอินทร์แต่ปรากฏว่าจู่ๆมีรถเก๋งอีกคันหนึ่งนะครับซิ่งมาแต่ไกลเลยมาไกลไม่มองสัญญาณสุดท้ายเบรกไม่ทันชนโครมเข้าไปซ้ำอุบัติเหตุเดิมครับ ก็เลยเบรกไม่ทันนะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะก็ยังอยู่ในพื้นที่ของนนทบุรีเหมือนกันออกจากอุบัติเหตุมาดูเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างผัวเมียทะเลาะกันเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจปวดหัวนะหลายครั้งที่มักจะได้ยินตำรวจบอกว่าไม่ค่อยอยากจะยุ่งสักเท่าไหร่นะปัญหาเรื่องผัวเมียแต่ถ้ามันเป็นความรุนแรงยังไงต้องยุ่งค่ะแล้วครั้งนี้ผัวเมียทะเลาะกันตำรวจก็มาช่วยระงับเหตุแต่กลายเป็นว่าตำรวจเป็นผู้ได้รับเหตุซะเองค่ะ
ต่อให้เป็นข่าวแล้วญาติหรือว่าเมียจะตามหาก็ตามฮะ
ครับ เดี๋ยวพาไปดูต่อในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถามผบ.ตร.หรือว่าผู้ตำรวจที่ดูแลพื้นที่ก็ได้ว่ากฎหมายเนี่ยมันไม่น่ากลัวเหรอเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นแก๊งนี้มันยกพวกมาตะลุมบอลมาตีกันกลางดึกเลยนะฮะชาวบ้านบอกว่าอาวุธครบมือเลยหวาดผวาไปตามๆกันแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะพวกมันตะโกนลั่นเลยบอกว่ากฎหมายทำอะไรพวกมันไม่ได้ครับ
ตัวเองจ่ายอีก
เสียอนาคตด้วยนะเข้าไปติดคุกทะเลาะกับเมีย ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะยังไง
เมียจะรอไหมอะ
ผู้ชายที่ดีเขาก็มีอีกเยอะนะพี่
ค่ะ ไปดูอีกหนึ่งหนุ่มคลั่งค่ะจากเมืองนนทบุรีมาต่อกันที่ชลบุรีคลั่งพอกันเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหนุ่มคนนี้อยู่ๆก็เกิดอาการสติหลุดขึ้นมาคว้าหมวกกันน็อกไล่ฟาดคนมั่วไปทั่วเลยเขาพอเดินเข้าไปถามว่าต้องการอะไรพี่พี่อยากได้อะไรเขาก็บอกว่าเขาอยากเป็นข่าวค่ะ
พ่อแม่นี่แหละที่ต้องมารับจบให้
อืม
พาคุณผู้ชมไปดูความเดือดร้อนของแม่ค้าคนหนึ่งหน่อยค่ะคือเธอเนี่ยเก็บหอมรอมริบซื้อทองเอาไว้ได้ก็ตั้งใจว่าโอ้ยช่วงนี้โจรขโมยมันเยอะเนาะดูทีวีเอาทองใส่ตลับเก็บไว้ใส่กระเป๋าห้อยไว้ที่บ้าน
อืม
กลับมาเปิดดูโอ้ทองยังอยู่สบายใจดูอีกที ทองก็ยังอยู่สบายใจทีนี้เนี่ยพอถึงเวลาที่มีงานสำคัญไปวัดไปวาอะไรสักทีก็หยิบมาใส่หน่อยค่ะเปิดตลับทองเอาทองมาใส่เอ๊ะ นี่มันไม่ใช่ทองที่ฉันซื้อนี่ลายนี้มันไม่ใช่ลายที่ซื้อเธอโดนสลับทองเอาของปลอมมาใส่ค่ะ
ร้านทองบอกว่ามันเป็นของปลอมหมด ป้าหมด ป้าคิดในใจว่าป้าหมดทุก
เหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่ทำเอาหลายคนรู้สึกสะเทือนใจเพราะว่ารถใหญ่เนี่ยพุ่งประสานงาไปชนกับรถเล็กและปรากฏว่ารถที่นั่งอยู่ตรงนั้นคุณพ่อเป็นคนขับคุณแม่นั่งอยู่ด้านข้างในอกเนี่ยมีลูกน้อยวัย10 เดือนอยู่ด้วยค่ะ